สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ลองทำดูอร่อยดีนะครับ วันนี้มาพบกับพ่อครัวตะวันนะครับ วันนี้จะมีเมนูนำเสนออร่อยๆเมนูหนึ่งครับนั่นก็คือ หัวใจไก่ผัดพริกสดนะครับ เรามาดูขั้นตอน วัตถุดิบนะครับที่ผมเตรียมไว้ ผมใช้หัวใจไก่ครับประมาณ2ขีด200 กรัมครับผ่าครึ่งแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตามด้วยอันนี้ครับ กระเทียมครับ ผมใช้กระเทียมประมาณ5กลีบสับให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีหอมใหญ่ครับ ประมาณหัวเล็กๆนะครับ แล้วก็ต้นหอม หั่นเป็นท่อนๆนะครับตามด้วย พริกสด ชี้ฟ้าแดงนะครับ หั่นให้เรียบร้อย แล้วก็น้ำมันหอยนะครับ หรือซอสหอยนางรมนะครับ แล้วก็ตามด้วย น้ำปลาซอสปรุงรสนะครับผมใช้อย่างละครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็มีน้ำตาลทรายกับ ผงปรุงรสอย่างละครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็มีน้ำมันพืชครับ เรามาเริ่มทำเลยนะครับ อันดับแรกเลยครับเราตั้งกระทะใส่น้ำมันนะครับ โอเคครับ ผมใช้น้ำมันประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับรู้สึกเยอะเกินไปมากครับ ทำการตักออกหน่อยนะครับ เยอะไปครับ แล้วก็เปิดไฟนะครับ เพื่อให้น้ำมันร้อนนะครับ ผมใช้ไฟประมาณปานกลางนะครับ เพื่อให้น้ำมันมันร้อนถ้าเกิดว่าเราใช้ ไฟแรงไปก็ทำให้กระเทียมไหม้ครับ ใส่กระเทียมเข้าไปครับเจียวให้หอมนะครับ ค่อยๆผัดไปเรื่อยนะครับ คนๆเข้าไปครับ เมื่อกระเทียมได้ที่แล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการใส่ เครื่องในไก่หรือหัวใจไก่ที่เราเตรียมไว้นะครับ เทไปเลยครับแล้วก็ทำการผัด เครื่องในไก่ครับให้สุกนะครับ ถ้าเกิดว่าเวลาเราผัดไปแล้วมันแห้งนะครับเราสามารถใส่น้ำได้นะครับ เสียงข้างนอกอาจจะดังหน่อยครับ เพราะว่าบ้านอยู่ ริมถนนใหญ่นะครับ เสียงข้างนอกมอไซค์ดังเข้ามา ก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเครู้สึกจะแห้งครับจะเติมน้ำหน่อย เวลาใส่น้ำก็ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับใส่นิดหน่อยก็ได้นะครับ ถ้าใครไม่มีน้ำสต๊อกน้ำซุปอะไรก็สามารถใส่น้ำเปล่าเอาก็ได้นะ แล้วก็ใส่ประมาณนี้ครับ เพื่อให้มันไม่แห้งนะครับ ก็ทำการผัดไปเรื่อยๆครับ เพื่อให้ เครื่องในสุกนะครับ โอเคเราผัดมาก็ประมาณนี้ครับ ก็เกือบสุกแล้วครับ ต่อไปก็จะทำการปรุงครับ ใส่ซอสปรุงรสกับน้ำปลาที่เตรียมไว้นะครับ แล้วก็ตามด้วยซอสหอยนางรมครับ ซอสหอยนางรมประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายกับผงปรุงรสอย่างละครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เพื่อให้เครื่องปรุงเข้าไปซึมซับเข้าไปในเนื้อไก่ในเครื่องในไก่นะครับ แต่ใครชอบสีสันไหมให้สีดำหน่อยก็สามารถใช้ ซีอิ๊วดำได้นะครับหรือซีอิ๊วหวานได้นะครับ เพิ่มสีสันได้นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ ต่อไปเราก็ใส่หอมใหญ่ครับ แล้วก็ตามด้วย พริกชี้ฟ้าพริกเหลืองครับที่ซอยไว้นะครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ทุกคนสามารถทำตามได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นเครื่องในไก่หรืออาจจะเป็นหมูเป็นกุ้งเป็นปลาหมึกอะไรก็ได้ครับ เป็นนงเป็นเนื้อได้ครับ ผัดพริกสดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องเครื่องในไก่ อย่างเดียวนะครับ ชิมดูครับ โอเคครับ รสชาติ ใช้ได้เลยครับ อร่อยครับ พอดีเลย ต่อไปก็ใส่ต้นหอมครับ ใส่ไปเลยต้นหอมครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หัวใจไก่ผัดพริกสดนะครับ เสร็จเรียบร้อย ก็ขอบคุณครับสำหรับการรับชมนะครับ หากท่านใดชื่นชอบก็สามารถนำไปทำตามหรือดัดแปลงต่อยอดได้นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ หัวใจไก่ผัดพริกสดนะครับ พร้อมเสิร์ฟตักใส่จานได้เลยครับ ตักเลย หากท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในการติดตามของคลิปต่อๆไปครับสำหรับวันนี้ลองทำดูอร่อยดี ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ